สวัสดีครับผมเชฟคิลเลอร์พาร์คนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้มาในช่วงนักเตะไทยในต่างแดน วันนี้ขอเสนอเรื่องซัปโปโรยังคงไม่ฟื้นสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับทีมของเจชนาธิป สรงกระสินธ์วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมน้องใหม่โออิตะไตรนิตะทีมของเจ้านิวฐิติพันธ์พ่วงจันทร์จึงนัดนี้ทางสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรเล่นในบ้านแต่ก็ยังไม่สามารถคืนฟอร์มเก่งมาได้เมื่อโดนน้องใหม่อย่างโออิตะไตรนิตะตบตายคาบ้านไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองทำให้สโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรแพ้ในลีกเป็นเกมที่สามติดต่อกันซึ่งกุนซือใหญ่ของสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรมิเฮโลเปโตรวิชก่อนหน้านั้นพาทีมแพ้มาสองนัดติดในนัดนี้มีการเปลี่ยนตำแหน่งแค่ตำแหน่งเดียวโดยส่งโยชิฮิโร่นากาโนะลงเล่นเป็นวิงแบ็กทางด้านฝั่งขวาแทนลูคัสเฟอร์นันเดสนักเตะบราซิลที่ยืมตัวมาจากทีมสโมสรวิกตอเรียในลีกของบราซิลส่วนตำแหน่งอื่นๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดซึ่งสามประสานแนวรุกก็ยังคงเป็นชุดเดิมเจชนาธิป สรงกระสินธ์ อลิสันโลเปสและมุซาชิซูซูกิกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นในชุดปัจจุบันซึ่งเจโบทรอยยังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตยังไม่มีแม้แต่ชื่อในตัวสำรองรวมถึงโคไมต้องบอกว่าโค้ชมิชาตกที่นั่งลำบากแล้วในตอนนี้เพราะว่าทีมทำผลงานแพ้ติดต่อกันสามเกมแบบนี้มีโอกาสหล่นไปอยู่ท้ายตารางคะแนนต้องบอกว่าคนที่ไม่ได้เป็นโค้ชเป็นแฟนบอลที่นั่งอยู่ข้างสนามหรือว่านั่งดูทีวีอยู่ทางบ้านยังดูออกว่าตอนนี้ทางโค้ชมิชาเหมือนจะแก้ไม่ตรงจุดจากการแพ้ติดต่อกันหลายนัดแบบนี้สภาพจิตใจของนักเตะคงจะตกไปพอสมควรดูจากความกระตือรือร้นในการแย่งบอลและในการวิ่งและความมั่นใจค่อนข้างที่จะตกไปมากเลยทีเดียวซึ่งปัญหาของเกมรุกก็ยังเป็นแบบเดิมปัญหาเดิมๆซ้ำๆส่วนเกมรับก็ยังคงมีปัญหาในการเซฟลูกสวนกลับของผู้ต่อสู้ต้องบอกว่าสามเกมล่าสุดนี้เละไม่เป็นท่าเล่นเอาโค้ชมิชาหัวร้อนตบที่กั้นขั้นบันไดเลยทีเดียวซึ่งตัวผมเองก็ไม่เคยเห็นโค้ชมิชาทำปฏิกิริยาแบบนี้มาก่อนทำเอาผมนั่งอึ้งไปเลยก็คงต้องกลับมาตั้งสมาธิกันใหม่ส่วนกำลังใจของแฟนบอลก็ยังส่งให้เจชนาธิปเหมือนเดิมในทางด้านปัญหาทางสตาฟโค้ชคงจะมองกันเห็นและช่วยกันปรับปรุงกันต่อไป วันนี้ทางช่องเชฟปรุงบอลไทยก็มีเรื่องเล่ามาเล่าให้กับทางแฟนบอลได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะครับพูดมากไปมันก็จะเจ็บคอผมเชฟกิรพักษ์ได้กลับมาเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ